พระนันทกะ เถระ แสดงธรรมแก่ภิกษุณี500 รูป จนได้บรรลุ พระอรหัตผล เอทัคคะในทางผู้ให้ โอวาทภิกษุณี พระนันทกะเถระ เกิดในตระกูลพราหมณ์เมืองสาวัตถีเมื่อเจริญวัยเติบโตขึ้นมาได้มี โอกาสไปฟังพระธรรมเทศนาจากพระบรมศาสดาแล้ว เกิดศรัทธาเลื่อมใส กราบทูลขออุปสมบทในพระพุทธศาสนา ตั้งใจบำเพ็ญเพียรเจริญสมณธรรม ได้สำเร็จเป็น พระอรหันต์ ท่านก็เป็นอีกรูปหนึ่ง ที่มีความชำนาญเป็นพิเศษในการระลึกชาติในอดีตของตนเอง และสัตว์อื่นๆได้นอกจากนี้ท่านยังมีความเชี่ยวชาญ ในการแสดงธรรมแก่พุทธบริษัททั้ง 4 สามารถชี้แจงยกอุปมาอุปไมยอธิบาย จนทำให้ผู้ฟังเข้าใจแจ่มแจ้ง ท่านเคยแสดงธรรมแก่ภิกษุณีจำนวนถึง500 รูป จนได้บรรลุพระอรหัตผลณวัดราชการาม ซึ่งเป็นวัดที่พระเจ้าปเสนทิโกศล สร้างถวายตั้งอยู่ทางทิศใต้ของเมืองสาวัตถีแคว้นโกศล ซึ่งในครั้งนั้นขณะที่พระบรมศาสดา ประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร พระมหาประชาบดีเถรีได้พาภิกษุณีประมาณ500 รูป มาเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาเพื่อรับฟังพระธรรมเทศนา และพระพุทธองค์ได้ทรงมอบหมาย ให้พระภิกษุสาวกไปแสดงธรรม และในบรรดาภิกษุสาวกเหล่านั้น ก็มีพระนันทกะรวมอยู่ด้วย หลีกเลี่ยงแสดงธรรมแก่ภิกษุณี พระสาวกรูปอื่นๆ เมื่อถึงวาระของตน ก็ไปแสดงธรรมตามหน้าที่ด้วยดีทุกองค์ แต่พอถึงวาระขอพระนันทกะท่านไม่ไปแสดงธรรมเอง แต่ให้พระภิกษุรูปอื่นไปแสดงธรรมแทน เหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะท่านระลึกชาติในอดีตได้ว่า ภิกษุณีเหล่านั้นในอดีตชาติ เคยเป็นบาทจริกาข้ารับใช้ของท่านมาก่อน ดังนั้นท่านจึงเกรงว่า ถ้าพระภิกษุพุทธสาวกรูปอื่นที่ สามารถระลึกชาติในอดีตได้ ทราบความแล้วอาจจะตำหนิท่านว่า ยังมีความผูกพันกับภิกษุณีเหล่านั้นอยู่ก็ได้ เรื่องนี้ทรงทราบถึงพระบรมศาสดา จึงทรงมีพระบัญชารับสั่งด้วยพระองค์เองให้พระนันทกะ ไปแสดงธรรมแก่นางภิกษุณีเหล่านั้น ท่านไม่อาจจะขัดพระบัญชาได้จึงต้องไปเมื่อถึงวาระของตน ท่านแสดงธรรมว่าด้วยเรื่อง อายตนะภายในคือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจและ อายตนะภายนอกคือ รูปเสียง กลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เมื่ออายตนะภายนอกสัมผัสกันแล้ว ทำให้เกิดเวทนาถ้าชอบใจก็เกิดสุขเวทนา ถ้าไม่ชอบใจก็เกิดทุกขเวทนา ถ้าไม่เกิดความรู้สึกชอบใจหรือไม่ชอบใจก็เป็นอุเบกขาเวทนา ท่านได้ชี้แจงให้เห็นว่าสิ่งเหล่านั้น ไม่เที่ยงแท้ย่อมผัน